คชาครับ อ้าวปีนอีกปีนอีกปีนอีก อย่าหยุดอย่าหยุดโอ้โห เอ้า เดี๋ยวให้เวลาถึงห้าโมงกินถึงห้าโมงเลยเอ้า เอาจริง โอเค ผมเห็นบรรยากาศนี้ทุกๆปีนะครับมาร่วมงานนี้ก็จะเห็นแฟนคลับเหนียวแน่นเลยของทั้งสองคนสวัสดีก่อนเลยครับโอเคนะครับเดี๋ยวโอกาสนี้นะครับผมต้องขอเรียนเชิญนะครับคุณโกสุมสินเพิ่มสุขสกุลครับกรรมการผู้จัดการบริษัทล็อกเล่เทรดดิ้งจำกัดและกรรมการบริหารบริษัทล็อกเล่จำกัดมหาชนร่วมพูดคุยครับขอเรียนเชิญครับ คนนี้เสียงกรี๊ดต้องอย่าแพ้เต๋าและคชาครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญ ทั้งสามคนนะครับ อ่า เอาละครับ
ไม่ใช่ไม่ให้นั่งใกล้กัน
<laughs> ตรงนี้ต้องขอบอกเลยว่าพี่ต้อยต้องขออยู่ตรงกลางเลยใช่ไหมครับต้องควงสองหนุ่มซ้ายขวา
ค่ะ
<laughs> อิจฉาไหมล่ะ แล้วทำอะไรได้ไหม ถูกต้องครับ <laughs> เอาละครับเดี๋ยวผมจะขอพูดคุยถึงแคมเปญพิเศษนี้หน่อยนะครับอันดับแรกเลยครับทำไมแคมเปญนี้ถึงเลือกเต๋าและคชามาเป็น brand ambassador ของแคมเปญครับ
ค่ะเต๋ากับคชาเนี่ยค่ะทำงานกับพี่มานานนะคะเป็นคนที่ทำงานแล้วก็สบายใจน้องเขามีความรับผิดชอบนะคะรู้รู้จักหน้าที่ ไม่ใช่เหรอคะ น้องเขาน่ารักมากเลยเวลาทำงานเราไม่หนักใจนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยพี่ว่าน้องสองคนเนี่ย popular นะคะเป็นที่รู้จัก ก็เลยคิดว่าแบรนด์เราที่ให้น้องเข้ามาช่วยเราโปรโมทเนี่ยเราจะต้องไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละต้องสองคนนี้เท่านั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย บุคลิกของน้องสองคนเขากับสินค้าเราอ่ะ
ครับ
มันเข้ากันเข้ากัน
ครับผม
คือดูดี นะคะ ดูอินเตอร์ ดูสะอาด ดูหล่อ ข้างในยิ่งเยี่ยมเลย
<laughs> ก็เลยเลือกเต๋าและคชามาเป็น brand ambassador ครับและพูดถึงแคมเปญนี้หน่อยครับแคมเปญนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เอ่อแคมเปญนี้นะคะเนื่องจากว่าตัว VMIX เนี่ยเป็นสินค้าใหม่พี่ก็คิดว่าการที่เอ่อเราเนี่ยตั้งใจจะมีสปอตโฆษณาสร้างแบรนด์แน่นอนนะคะซึ่งจะ on air เร็วๆนี้แต่คิดว่าถ้าเราได้ทำกิจกรรมกับน้องซึ่งโด่งดังทั้งสองคนเนี่ยเราก็จะมีแฟนคลับจำนวนหนึ่งเนี่ยที่ได้ชิมสินค้าของเราเพราะสินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าเครื่องดื่มมันต้องได้ลองถึงจะรู้ว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยก็เลยคิดว่าเลยอยากจะเสริมแคมเปญนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับ ซึ่งแคมเปญนี้นะครับเราจะพาผู้โชคดีไปเที่ยวกันด้วย
ใช่แล้ว
ทราบกันไหมครับไปเที่ยวไหนกัน ไม่ทราบใช่ไหมถ้าไม่ทราบ
โอไป ไปใกล้ๆค่ะใกล้ๆค่ะ
ไปใกล้ๆแค่นี้เองครับเรานั่งรถทัวร์ไป รับรองว่าพิเศษแน่นอนแต่จะพิเศษขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเชิญชม วี ที อาร์ ได้เลยครับ
VMIX Swiss Romance VMIX ควงสองหนุ่มหล่อเต๋าเศรษฐพงศ์พระเอกรุ่นใหม่ และคชา นนทนันท์หนุ่มเสียงชวนฝัน พาคุณเที่ยวสวิสสวีทหวาน เมืองในฝันของหลายๆคน พาขึ้นแมทเทอร์ฮอร์นสัญลักษณ์ของ Paramount Pictures ชมทิวทัศน์ที่เซอร์แมท เวเว ลูเซิร์น อินเทอร์ลาเกนเมืองที่ขึ้นชื่อว่าสวยมาก มูลค่ารางวัลละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทจำนวน สาม รางวัลมีลุ้นรางวัล Romance Bag สีสันสดใส สามร้อย รางวัล เพียงเขียนชื่อที่อยู่ อายุเบอร์โทรศัพท์ แนบสลากพ่วงขวด VMIX รสใดก็ได้ ส่งมาที่ตู้ปนสองปนฟคลองเตยกรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วคุณจะได้หวานสุดๆ กับคนที่คุณรักหมดเขตสิบหก เมษายนนี้เท่านั้น VMIX Swiss Romance with เต๋าเศรษฐพงศ์คชา นนทนันท์ VMIX ควงสองหนุ่มหล่อเต๋าเศรษฐพงศ์พระเอกรุ่นใหม่ และคชา นนทนันท์หนุ่มเสียงชวนฝัน พาคุณเที่ยวสวิสสวีทหวาน เมืองในฝันของหลายๆคน พาขึ้นแมทเทอร์ฮอร์นสัญลักษณ์ของ Paramount Pictures ชมทิวทัศน์ที่เซอร์แมท เวเว ลูเซิร์น อินเทอร์ลาเกนเมืองที่ขึ้นชื่อว่าสวยมาก มูลค่ารางวัลละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทจำนวน สาม รางวัลมีลุ้นรางวัล Romance Bag สีสันสดใส สามร้อย รางวัล เพียงเขียนชื่อที่อยู่ อายุเบอร์โทรศัพท์ แนบสลากพ่วงขวด VMIX รสใดก็ได้ ส่งมาที่ตู้ปนสองปนฟคลองเตยกรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วคุณจะได้หวานสุดๆ กับคนที่คุณรักหมดเขต สิบหก เมษายนนี้เท่านั้น
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแคมเปญสุดพิเศษในครั้งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญทั้งสามท่านไปพูดคุยกันกลางเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นไงอยากไปไหม ไปกันหมดเลยไหม ไปได้แค่สามท่านเท่านั้น <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่านะครับว่าแคมเปญนี้เนี่ยจะมีความพิเศษยังไงและเราจะได้ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับ คุณโกสุมครับในครั้งนี้ผมเห็นแล้วว่าสปอตเนี่ยจะไปเที่ยวที่สวิตกัน
ค่ะ
แต่เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับที่ คิดคิดเอาไว้ครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นก็อยากจะบอกว่าทำทำไมเราถึงเลือกสวิสนะคะสวิสเนี่ยจะเป็นประเทศที่ที่ว่าเป็นประเทศในฝันของหลายๆคนเลยแล้วเวลาเรานึกถึงสวิสเนี่ยเราจะนึกถึงความสะอาดนะคะวิวที่สวยๆผู้คนที่ดีๆอากาศดีๆพี่ก็เลยคิดว่ามันเป็นเมืองที่สินค้าเราเนี่ยควรจะพาแฟนคลับที่น่ารักไปกับคนที่เขารักนะคะก็เลยคิดว่าเออสวิสจะดีที่สุดเมืองที่เราจะไปเนี่ยเราจะพาไปขึ้นแมทเทอร์ฮอร์น
ครับ ครับ
ถ้าบางคนคงทราบแล้วว่าแมทเทอร์ฮอร์นเนี่ยเอ่อ Paramount Picture จะใช้เป็นตัวโลโก้นะคะจะเป็นยอดเขานั้นเลยเราจะไปพักที่เมืองเซอร์แมทเมืองเซอร์แมทเนี่ยโรงแรมที่เราพักเนี่ยเปิดหน้าต่างมาเราก็จะเห็นแมทเทอร์ฮอร์นอยู่ใกล้ๆนะคะโรแมนติกมากมาก
อันนี้คิดภาพไปถึงไหนกันเนี่ยฮะ
ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะผ่านเมืองอย่างที่น้องๆเห็นในใน วี ที อาร์ นะคะก็จะมีพวกเวเว่นะคะมีเราจะไปรูเซิร์นถ้าคนที่ชอบซื้อของเนี่ยเราก็จะพาเข้าเมืองซื้อของฝากนะคะของของไม่ไม่ได้ว่าแพงทุกอย่างอ่ะก็มีของน่ารักน่ารักที่ซื้อมาฝากเพื่อนๆได้
โรเล็ก
เออโรเล็กเออแต่พี่เต๋าจะซื้อมาฝาก
อันอันนี้คือจะซื้อมาฝากแฟนคลับใช่ไหม
ซื้อเมืองจีนก็ได้
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมจะต้องเป็นประเทศนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเราจะไปโรแมนติกกันกับเต๋าแล้วก็คชานะครับ ทีนี้เรามาถามเต๋าและคชาบ้างดีกว่า
ครับผม
ได้ข่าวว่าร่วมแคมเปญพิเศษกับทางลอสเล่มาหลายครั้งแล้วเป็นยังไงบ้างครับในแต่ละครั้งมีความพิเศษยังไงบ้าง
ใช่ครับ อ่าเชิญครับ
ให้เต๋าตอบก่อนครับ
ครับผมก็ดีใจครับที่ได้กลับมาร่วมงานกับทางลอสเล่อีกครั้งหนึ่งครับ
พี่ก็
ครับ
ปี
ดีใจ
ครับขอบคุณพี่ต้อยมากๆเลยครับที่ที่ให้โอกาสนะครับผมแล้วก็ให้มาเป็น brand ambassador ของเครื่องดื่มตัวใหม่ด้วย ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับเพื่อนนะครับหายไปปีนึงครั้งนี้ไปอิตาลีมา
อ่าแล้วหนีไปคนเดียว
ไปคนเดียวไปคนเดียวฮะ
ป่วยเลย
ป่วย แต่ครั้งนี้ครั้งนี้ก็ได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผมแล้วก็ไปกับผู้โชคดีอีกสามท่านก็รู้สึกดีใจมากครับที่ที่ได้กลับมาร่วมงานกับทางลอสเล่ครับ
ครับผมคชาล่ะครับ
ก็สำหรับผมแล้วผมร่วมงานกับพี่ต้อยมาร่วมงานกับลอสเล่มาเรียกได้ว่าทุกปีเลยติดติดกันเลยมีมีเต๋าแหละที่หายไปปีหนึ่งแล้วก็กลับมาอีกปี
รู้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 โอเค
ย้ำทำไม
ย้ำย้ำไม่ได้เหรอ
อ่า
นั่นแหละฮะผมรู้สึกว่าเป็นการทำงานที่ผมรู้สึกสบายใจมากๆแล้วผมมีความสุขมากๆฮะแล้วก็พูดยังไงดีดีใจ
ขอบคุณค่ะ
ที่ได้ที่ได้กลับมาร่วมงานกันได้ทำงานกันในครั้งนี้
ขอบคุณค่ะน้อง
คือก็ถือว่ามีความสุขในทุกๆแคมเปญ ทีนี้เรามาดูถึงแคมเปญนี้บ้างดีกว่า เราจะไปเที่ยวสวิสกัน
ครับ
ทั้งสองคนนี้รู้สึกยังไงกันบ้าง หรือว่าเตรียมตัวเตรียมใจยังไงบ้างที่จะไปกับผู้โชคดีทั้งสามคน
เตรียมเสื้อกันหนาวครับ
เตรียมเสื้อกันหนาว
ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยครับเพราะว่าเพิ่งรู้เหมือนกัน
ครับ ว่าจะได้ไปที่นี่
ใช่
ใช่ครับเพิ่งรู้ตอนประมาณเที่ยง
อ่ะฮะ
รู้ตอนเที่ยงว่าจะต้องไปสวิตก็ก็ยังไม่ได้เตรียมตัวเตรียมงาน
โอ้โห
ใช่ครับก็แบบงงๆเหมือนกันอะไรเงี้ยว่าไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเหรอ
ไปที่นี่เหรออะไรเงี้ย
อืมนั่นเองนะครับก็ถือว่าปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่สถานที่ที่พาไปเที่ยวเนี่ยพิเศษมากๆแล้วก็โรแมนติกมากๆทีนี้อยากจะให้ทั้งสองท่านเชิญชวนหน่อยครับว่าใครที่อยากจะไปสวิสกัน
อยากไปกันไหมครับ เก็บฉลากไว้หรือเปล่าครับ เก็บไว้ดีๆนะครับ เพื่อนมาขออย่าให้นะฮะ เก็บไว้แล้วก็ส่งเข้ามาเยอะๆนะครับผม
ต้อง
ครับผมอ่า
เอาเอาเอาแค่ถูกต้องเลยเหรอ
ต้องไงอยากไปก็ต้อง
อ๋อ
เอาสลากนะครับผม
ใช่แล้ว ใช่ อ่ะเดี๋ยวผมบอกใช่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวจดที่อยู่ดีๆแล้วกันนะครับผมง่ายๆถ้าใครอยากจะไปโรแมนติกโรแมนติกที่สวิสกับทั้งสองหนุ่มนี้นะครับผมก็เขียนชื่อที่อยู่นะครับอายุเบอร์โทรศัพท์นะครับแนบชิ้นส่วนผลิตภัณฑ์ VMIX นะครับรสชาติใดก็ได้นะครับส่งมาที่ตู้ปนสองปนฝคลองเตยกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิบหกเมษายนนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครฟังไม่ทันเนี่ยสามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ล็อกเทรด ดอท คอม นั่นเองครับแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปร่วมกิจกรรมอื่นๆต่อเนื่องตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้พี่ต้อยครับผมเชิญชวนทุกๆท่านเข้ามา กับแคมเปญพิเศษนี้นะครับ
พี่เชื่อว่าพี่แทบจะไม่ต้องชวนอะไรแล้วล่ะค่ะ พอเขาเห็นสองคนนี้เดินมาจากม่านเนี่ย ไปไหนฉันก็ไป แล้วโดยยิ่งไปไปสวิสอย่างเงี้ยพี่เชื่อเลยว่าน้องๆเนี่ยไม่ต้องชักชวนอะไรกันมากแล้ว นี่เขาเก็บกันมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะทุกคนก็บอกหนูเก็บแล้วหนูเก็บแล้วพี่ก็ต้องขอบคุณทุกคน
อืม
แล้วก็อีกอันนึงที่ต่อว่ามาว่ายังหาซื้อยาก
ฮะ
ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเราเพิ่ง launch เมื่อธันวานะคะก็เลยยังทำให้สินค้าเนี่ยไปไม่ทั่วถึงเนื่องจากว่ามันติดปีใหม่ด้วย
ครับผม ครับ
แต่มกราเนี่ยน่าจะดีขึ้น
ครับ
ค่ะ
หาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้ระวังที่ Tops นะคะทุกสาขาที่
ครับ
Lawson นะคะร้อยแปด Lawson แล้วก็ในเร็วๆนี้เราจะวางที่ Family Mart กรูเม่เดอะมอลล์นะคะ แล้วก็ Lotus Express Big C Mini ค่ะครบยังคะ อ่า
คือง่ายๆว่า <laughs> ง่ายๆว่าถ้าอยากจะดื่ม VMIX เนี่ยเข้าไปที่ไหนก็มีแน่นอน
เออค่ะใช่
แบบว่าหาซื้อได้ง่ายๆเลยนะครับทีนี้ก็อยากก็เป็นหน้าที่ของทุกคนแล้วล่ะว่าเราจะมีผู้โชคดีแค่สามท่านเท่านั้น
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับดื่มเยอะๆเก็บเยอะๆแล้วส่งเยอะๆแล้วกันนะครับและเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอแนะนำอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับว่าใครที่อยากจะร่วมสนุกนะครับก็สามารถนะครับส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผมแจ้งเอาไว้นะครับที่ตู้ปนสองปนฝคลองเตยกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ล็อกเทรด ดอท คอม ส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เยี่ยมมากครับมีมีความรู้สึกเหมือนเป็นคุณครูยังไงก็ไม่รู้นะฮะแล้วโอกาสนี้นะครับต้องขอขอบ
ต้นจ๋า
ครับผม
พี่มีอีกนิดนึงนะคะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีโดนต่อว่าว่าหนูส่งเยอะมากเลยอ่ะ
ได้ครับ ครับ
หนูส่งเป็นพันอ่ะหนูไม่ได้อะไรเลยเออ คราวนี้เราก็เลยมีรางวัลพิเศษพิเศษมากๆให้สำหรับคนที่ส่งเข้ามามูลค่าเยอะที่สุดนะคะ ถ้าส่งตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภา
ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์
นะคะ พี่อยากจะให้ทุกคนช่วยใส่ชื่อในฉลากด้วยว่าหนูอยาก ไปกินข้าวกับเต๋าหรือไปกินกับคชา
โอ
นะคะ
้
อ่าเอ่อหนึ่งถึงยี่สิบเก้า หนึ่งถึงยี่สิบเก้ากุมภาเราจะพาไป Eat and Chat with เต๋าและคชา ไม่หมดแค่นี้ เอ่อล็อตที่หมด ยี่สิบเก้า กุมภาเราจะเก็บไว้ก่อนไว้ส่งชิงโชค
ครับ
คนที่ส่งตั้งแต่ หนึ่ง มีนาจนถึงหมดแคมเปญจะมีอีกล็อตหนึ่งที่จะได้ไป Eat and Chat กับสองหนุ่มหล่อนี้อีกครั้ง
โอ้โห เป็นไง ชอบไหมครับ ถ้าชอบขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งแล้ว ยังไงเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีละกันนะครับยังไงก็เตรียมฉลากไว้เยอะๆก่อนละกันนะครับเดี๋ยวโอกาสนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณโกสุมสินเพิ่มสุขสกุลเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ
ยกเวทีให้
เดี๋ยวสองหนุ่มยังอยู่บนเวทีกับเราก่อนนะครับเพราะว่า ตอนนี้เราจะ stop เรื่องของการไปเที่ยวเรามาร่วมสนุกกันดีกว่าไหมดีไหมนะครับไหนในปีก่อนๆใครเคยมา meet and greet ที่นี่เราบ้างครับขอดูหน่อยสิ มีไหม มีมีเอาส่วนใหญ่จะมามากันหมดแล้วก็จะรู้ว่าเราจะมีกิจกรรมสนุกสนุกให้ได้ร่วมสนุกกันนะแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปร่วมสนุกเนี่ยเราต้องการการ warm up กันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะรู้สึกว่าตอนนี้ตอนเที่ยงเพิ่งกินข้าวกันไปเดี๋ยวจะนอยกันเดี๋ยวแบบว่าจะนั่งกันนิ่งๆผมต้องบอกก่อนนะว่าคนที่จะขึ้นมา warm up เนี่ยต้องขอคนที่แรง เต้นแรงๆ pose แรงๆต้องเป็น นะต้องเล่นใหญ่ ง่ายๆเลยเดี๋ยวผมจะให้เต๋าและคชาเดี๋ยวไปด้านล่างก่อนดีกว่าครับ อ่ะเดี๋ยวผมบอกกติกานะเดี๋ยวผมจะให้เต๋าและคชานะครับโยนลูกบอลไป ให้ทั่วๆแล้วทุกคน